ประธานบาร์ซ่ายืนยันการเงินทีมดีพร้อมซื้อบิ๊กเนม โจน ลาปอร์ต้าครับประธานสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยออกมายืนยันครับว่าตอนนี้เนี่ยการเงินของสโมสรบาร์ซ่าเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีแล้วแล้วก็สามารถเซ็นบิ๊กเนมได้หลายคนทั้งดานี่โอโมแล้วก็นิโก้วิลเลียมนะครับซึ่งบาร์ซ่าครับมีข่าวเกี่ยวกับการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้นะฮะเพราะว่าล่าสุดเพิ่งเซ็นสัญญาเปาบิกตอร์เข้าไปเป็นรายแรกแต่ว่าก็ไม่ใช่บิ๊กเนมครับส่วนบิ๊กเนมเนี่ยพวกเขาหมายตา2คนก็คือดีกรีแชมป์ยูโรดานิเอลโอโมรวมถึงนิโก้วิลเลียมนะฮะซึ่งลาปอร์ต้าก็ถูกตั้งข้อสงสัยครับว่าบาร์ซ่าของเขาเนี่ยมันเคลียร์ปัญหาการเงินหรือยังมีเงินมาจับจ่ายใช้สอยในตลาดซัมเมอร์นี้หรือไม่ล่าสุดครับลาปอร์ต้าออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้เนี่ยเราดำเนินการเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาดีลไหนก็ได้ในตลาดนี้ต้องบอกว่าทีมบริหารเนี่ยกำลังเจรจากันอยู่และตอนนี้การเงินเราดีขึ้นแล้วในไม่ช้าเนี่ยเราจะประกาศอย่างเป็นทางการว่าเราเนี่ยพร้อมทุ่มเงินขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นนิโก้วิลเลียมหรือดานิเอลโอโมเนี่ยเรายืนยันว่าเราสามารถเซ็นนักเตะระดับนี้ได้นิโก้กับโอโมเนี่ยวันนี้บาร์ซ่าเซ็นได้เลยแต่ว่าจะเซ็นไม่เซ็นก็อยู่ที่ทีมงานโค้ชแล้วก็ทีมวิเคราะห์ผมไม่สามารถตัดสินใจได้แต่ในเรื่องของเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงเรามีแน่นะฮะซึ่งก็มีรายงานครับว่าเชื่อกันว่านิโก้วิลเลียมเนี่ยตกลงสัญญาส่วนตัวกับบาร์ซ่าได้แล้วเหลือแค่ค่าตัวครับว่าบาร์ซ่าจะไปเคลียร์กับบิลเบาอย่างไรบ้างแต่ว่ามันก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่ามีทีมอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีรวมถึงเปแอสเชเนี่ยอยู่ในคู่แข่งที่จะคว้าตัวนิโก้วิลเลียมไปด้วยส่วนดานิเอลโอโมนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาเบลับซิกก็พร้อมขายนักเตะก็อยากจะกลับมาเล่นในลาลิก้าเหมือนกันค่าตัวก็อยู่ประมาณ60ล้านยูโรนะฮะซึ่งบาร์ซ่ายื่นข้อเสนอแรกไปแล้วแต่ว่ามันน้อยไปหน่อยก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าไอ้คำว่ามีเงินเงินถึงซื้อใครก็ได้เนี่ยของโจนลาปอต้ามันจริงหรือมั่วหรือแค่โม้นะฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเจ้าบุญทุ่มนะฮะจะกลับมามีฉายาเจ้าบุญทุ่มหรือจะเป็นคันโยก FC ต่อไปก็เดี๋ยวรอดูตลาดซัมเมอร์นี้ว่าบาร์ซ่าจะมีการขยับขยายอย่างไรถ้าเชื่อกันว่าถ้าการเงินคล่องแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องขายนักเตะกินแล้วดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่บาร์ซ่าจะเสริมทัพและกลับมายิ่งใหญ่ในลาลิก้าสเปนได้นะครับถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ